โซลอนมาแล้ว เปิดปีกมาเลย เปิดปีก landing วันนี้มาเรื่องอะไรกันเนี่ย มา มาดูกันจะเป็นอย่างไรถ้าดาวินชีมาตัดผม EP สาม เราจะดูคนอื่นเป็นตัวอย่าง แล้วจะพบว่าอะไรกันแน่ที่ตัวเราของเราเอง เพราะอย่างน้อยเราก็ได้ตั้งสี่ทรงในหนึ่งรูปหน้า ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผม ลักษณะผมของแต่ละคน นั่นคือความแตกต่าง สิ่งที่ทำก็คือการใช้ฟันรองเบอร์สาม ขึ้นโค้งสำรวจผม มาดูว่าลักษณะผมเป็นอย่างไร เป็นการสำรวจผมก่อน การตัดหน้าตัดน้อยแค่ไหน เป็นการสำรวจผม คุณจะบอกไม่ได้จนกว่าคุณจะทำ ทุกอย่างบนโลกเป็นแบบนี้หมด แถมปรัชญาชีวิต เรื่องเล่าหลังใบหูไปหน่อย แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากัน อี พี ต่อไป